สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงความรักนะคะของชาวราศีกันลัคนากันค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันคือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 สิงหาคมถึง 22 กันยายนนี้เป็นการอ่านดวงของคุณนะคะในเดือนกันยายนนี้แล้วใครเกิดในช่วงนี้ก็ สุขสันต์วันเกิดขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ใครก็ตามนะคะที่มีลัคนาเนาะดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าวนะคะราศีดังกล่าวสามารถดูควบคู่กันไปได้เลยนะคะช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีกันนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วก็ใช่เช่นกันยินดีต้อนรับค่ะ โอเค เราไปดูดวงกันกับคนโสดกันก่อนนะคะแล้วก็ไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณีกันนะคะ คนโสดราศีกันคุณผ่านอะไรมาคุณเจออะไรมาคะ มีไพ่9ถ้วยนะฮะ1ถ้วยโอเค มีไพ่5ดาบ แล้วก็มีไพ่9เหรียญโอเค ตอนแรกนะมองแวบแรกนะคิดว่าน่าจะเป็นคนที่มีคนใหม่ๆเข้ามาจีบแต่พี่มีความรู้สึกมันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นไพ่ของคนที่ตั้งปณิธานด้วยตัวเองแล้วว่าคนโสดว่าคุณเลือกที่จะเติมเต็มความสุขให้ตัวคุณเอง ความสุขที่ใครๆหลายคนรอให้ใครสักคนมาเติมเต็มคุณไม่ได้รอตรงนั้นนะคุณไม่ได้รอตรงนั้นคุณเลือกที่จะอยู่ของคุณไปแบบนี้แล้วคุณก็บอกกับตัวเองว่าไอ้เท่าที่มีทุกวันนี้รอดไปได้แบบวันต่อวันนี่คือแฮปปี้แล้ว นะคะขอแค่นี้ขอให้ชีวิตเราราบเรียบขอให้ไม่มีดราม่าขอให้ไม่มีเรื่องมีราวไม่มีอะไรหลายๆอย่างคือมันโอเคแล้ว หลายท่านคิดที่จะเหมือนแบบ หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าไปเติมเต็มอะไรใหม่ๆในชีวิตให้กับตัวเองด้วยซึ่งพี่ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะ ฮะสำหรับการที่ถ้าเรารู้ว่าตรงไหนมันอยู่แล้ว toxic ตรงไหนมันอยู่แล้วเป็นปัญหาสิ่งที่มาเติมเต็มให้เราจากน้ำดีกลายเป็นน้ำเสียอะไรอย่างเงี้ย ไม่รับมาได้ก็ดีค่ะ อ่ะไปดูซิ แล้วจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะชาวราศีกันลัคนากันขอไพ่หน่อย จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะราศีกันลัคนากันคนโสด <coughs> มีไพ่7ถ้วยนะ ไนท์ถือถ้วย7ถ้วยในถ้วย แล้วก็ไพ่6ดาบ แล้วก็ไพ่10ดาบ พี่ว่าสถานการณ์บางอย่างที่คุณเจอมันทำให้คุณเข็ดขยาดกับการที่แบบจะมีคนเข้ามาพี่ว่ามีแหละ แต่ว่าคุณอาจจะ คิดว่าความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามามันเป็นไปได้จริงไหมเดี๋ยวเขาเข้ามาแล้วเขาก็ไป เดี๋ยวเขาเข้ามาแล้วก็ ไม่เป็นอย่างหวังไม่เป็นอย่างใจอะไรอย่างเงี้ย คุณคิดไปในทิศทางอย่างนั้นแต่จริงๆจะมีคนเข้ามานะแต่คุณอาจจะไม่ได้สนใจหรือไม่ได้เลือกอาจจะเป็นคนที่คุณมีความรู้สึกว่า พัฒนาไม่ได้หรือเข้ามาไปกับเท่านั้น อะไรแบบเนี้ยนะฮะมันเป็นพลังงานปลงๆอย่างหนึ่งนะจากที่เห็นนะ ถ้าคุณมีคนเก่านะฮะ คนเก่าอยากกลับมาหาคุณไหมคะราศีกันลัคนากัน Temperance นะฮะ ไนท์ถือไม้ Strength แล้วก็ไพ่ The World นะคะ คนเก่าเนี่ย ถามว่าอยากกลับเข้ามาไหมนะราศีกันบางท่านนะคะ บางท่านถ้าเขามีคนเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยการกลับเข้ามาของเขาจะเป็นการแค่กลับเข้ามาพูดคุยสื่อสารสอบถามไม่ได้กลับเข้ามาในระยะยาว นะคะเป็นการแวะเวียนนะแต่ถ้าเป็น คนที่ยังว่างอยู่ เดี๋ยวลองดูซิถ้ากลับเข้ามาจริงๆจะเป็นยังไง เพราะว่าเห็นสภาวะการอยากอยู่ มีไพ่เจ็ดไม้ขึ้นเขากลับเข้ามาไม่ได้แล้วเปล่าราศีกัน มีเจ็ดไม้มีเดอะซัน มีไพ่สองดาบ แล้วก็ไพ่แปดเหรียญนะ ในความสัมพันธ์นี้ สำหรับคนที่ สามารถกลับเข้ามาได้ สามารถกลับเข้ามาได้ในความสัมพันธ์เนี่ย มันจะเป็นช่วงของการพิจารณานะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อในรูปแบบเดิมหรือไม่หรือเป็นความสัมพันธ์ที่จะดำเนินไปแบบ อยู่กันแบบนี้เหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะราศีกันพี่มีความรู้สึกว่าอย่างที่บอกคุณเข็ดขยาดกับการที่ จะมีคนเข้ามาพี่มองว่าทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่คุณไม่ได้ เปิดพื้นที่ให้เขานะสำหรับคนโสดในช่วงระยะเวลานี้ นะคะ ดูสิ เราจะทำยังไงให้มีคนใหม่ๆเข้ามาขอไพ่หน่อยกันลัคนากัน 7ดาบ 7ดาบ 10เหรียญ แล้วก็ไพ่6ไม้ แล้วก็ไพ่ Tower หน้าไพ่นะคะในความสัมพันธ์นี้ถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ มันมีประเด็นมีปัญหาแน่ๆหรือบางท่านมีปัญหากับครอบครัว พื้นฐานครอบครัวเราอะไรเงี้ย ไพ่ขึ้นมาบอกว่าต้องตั้งปณิธานไว้เลยว่าเอ้ยอย่าคิดว่าแบบการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่มันจะต้อง มี ร่องรอยแบบปัญหาเหมือนคุณพ่อคุณแม่เราหรือมีประเด็น เป็นความสัมพันธ์เหมือนที่เคยเจอมาอะไรเงี้ยต้องลบภาพเพราะหนึ่ง มันคือ เรากับคนใหม่ หรือเรากับคุณพ่อคุณแม่เราคือคนละคนกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่ามันจะต้องลงเอยแบบนั้นเสมอๆถ้าเราอยากพบเจอความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆลองแก้ mindset ตรงนี้ให้ได้ นะคะแก้ mindset ตรงนี้ให้ได้ แก้ให้ได้จริงๆนะไม่ใช่แบบมันเป็นฟีลที่เหมือนแบบหลายๆคนจะใช้เรื่องกฎแรงดึงดูดใช่ปะ ใช้เฉพาะช่วงจังหวะใน 10-20 นาทีครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงที่เราตั้งสมาธิแบบนั้นแต่ที่เหลือ20กว่าชั่วโมงอะ mindset คุณไม่ใช่เลยคิดดูว่ามันจะดึงดูดพลังงานแบบไหนมากันแน่ เพราะฉะนั้นจงทำให้ได้เป็นธรรมชาติเมื่อคุณทำให้ได้เป็นธรรมชาติ แรงดึงดูดนั้นแหละมันถึงจะได้ผล นึกออกไหมคะ อารมณ์ประมาณนี้แหละ โอเคจบไปแล้วสำหรับคนโสดราศีกันลัคนากัน ขอให้สักวันเป็นวันที่คุณจะพร้อมในการที่จะเปิดใจให้ใครสักคนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณี กันนะคะ ไปกันค่ะ ไปค่ะไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณีกันนะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในคลิปสามารถเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วได้หรือว่าเป็นลักษณะความสัมพันธ์ใหม่ๆขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปแล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะ ราศีกันลัคนาการรูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรคะขอไพ่หน่อย ควีนถือไม้ ซีด ควีนถือไม้นะคะ คิงถือถ้วย และก็ไพ่สองถ้วยอายา The World โอเค ชาวราศีกันลัคนากันนะฮะ บางท่านอยู่โหมดความสัมพันธ์แบบ กับชาวต่างชาติ ความสัมพันธ์ในโลกโซเชียล ได้ นะคะ เป็นลักษณะที่ความสัมพันธ์ในเวลานี้ คนหนึ่งสนใจมอบความรัก ความรู้สึกดีๆให้อีกคนหนึ่งโฟกัสที่เรื่องงานเรื่องเงินอย่างนี้ได้ด้วย แต่จริงๆคนสองคนนี้รักกันค่อนข้างชัดเจนนะคะ มีความรักรู้สึกดีๆซึ่งกันและกัน อ่ะ มาดูซิ ว่าเป็นอย่างไร ขอไพ่นะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาอ่ะ คุณรู้สึกไงต่อเขาราศีกันลัคนากัน คุณรู้สึกยังไงกับเขา เด็กถือดาบ The Devil ทำไมภาพลบขนาดนั้น สามถ้วย The Fool 10 เหรียญ แล้วก็ไพ่6ถ้วย โอเค ราศี มังกร ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องความแตกต่างกันในเรื่องของอายุได้ แล้วก็ สามารถหมายถึง รักครั้งเก่าได้ด้วยนะ ราศีกัน โอเคนะ ไปต่อค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ะ กันลัคนากัน Moonlight หนึ่งไม้ ห้าถ้วย The Moon The Empress แล้วก็ไพ่ Playday นะคะอ่ะ โอเค ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย สลับกันได้นะไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ จากที่เห็นชาวราศีกันพี่มีความรู้สึกในเวลานี้ ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเหมือนจะจับต้องได้แต่มันจับต้องไม่ได้ นะคะคุณค่อนข้างมีความหวาดระแวงคุณค่อนข้างระแวงคนคนนี้นะคะไม่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันคุณและเขายังพูดคุยกันอยู่หรือเป็นรักเก่าไปแล้วแต่วันไม่ใช่ความรู้สึกที่มันแบบ เพียวๆ 100% คุณแอบมีความรู้สึกหนึ่ง ทำอะไรมาถึงมาเจอคนนี้ สองทำไมคุณถึงเลือกคิดถึงคนคนนี้ไม่ได้ สามมันยังมีความผูกพันกันในเรื่องของคำว่าครอบครัวอยู่ได้หรือความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เขาสนใจในเรื่องฐานะการเงินกันแน่ มันมีคำถามทรงประมาณนี้เข้ามาในหัวคุณด้วย พูดจริงๆถ้าจะให้คุณไปต่อในความสัมพันธ์นี้คุณก็ค่อนข้างมีความคิดอย่างหนึ่งวิตกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ไพ่ของคนที่ไว้ใจได้เพียวๆอะนะเพราะในหน้าไพ่ของเขาเนี่ย เอาจริงๆเขามีความเสียใจอยู่กับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปนะคะกับคุณนะ เพราะว่าจากสิ่งที่มันขึ้นเนี่ยเป็นลักษณะความสัมพันธ์ของการที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ นะคะอยากจะเริ่มต้นใหม่ในขณะที่ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่คลุมเครือมองย้อนกลับมาทีไรนะก็มีความรู้สึกไม่สบายใจแล้วมันน่าจะมีเรื่องราวบางอย่างที่มันหาคำตอบไม่ได้อะค่ะ มันหาคำตอบไม่ได้มันมีความรู้สึกเหมือนการคาดเดากันไปเองนะว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะคะปัจจุบันคุณยังอยู่ในโหมดของคนที่เรียกว่า ดีมากๆสำหรับเขาถ้าสมัยก่อนเขาคิดกับคุณยังไงพี่ว่าปัจจุบันคนคนนี้มีความคิดที่มันเปลี่ยนไป คุณเคยมีช่วงระยะเวลาที่ดีๆกับเขาแต่ปัจจุบันคุณน่าจะเป็นคนที่เรียกว่า The Empress มันขึ้นกับ5ถ้วยมันชัดเจน บ่งบอกถึงสถานะของความเสียดายอะค่ะเสียดายว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ถ้าเขาไม่สามารถ คีปหรือมีคุณไว้ได้เนี่ยนะมันคือสภาวะของการเสียหายนะฮะมันคือสภาวะของการสูญเสียไปได้ด้วย นะจากที่เห็นเสียใจแน่นอนค่ะเสียใจจากเรื่องราวในอดีตที่มันเคย ผิดพลาดต่อกัน นะฮะ ดูสิ เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนราศีกันย์ลัคนากันย์ คนคนนี้เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนราศีกันย์ลัคนากันย์ คิงถือเหรียญนะฮะ มีไพ่9ดาบ นะคะ แล้วก็ไพ่5เหรียญ แล้วก็ไพ่ Judgment ในบางท่านถ้าเคยมีเหตุมีเรื่องให้ความช่วยเหลือ support กันในเรื่องสถานะการเงินก็ใช่คิดถึงตอนนั้น สถานะการเงินความเจ็บป่วยอะไรก็นึกถึงคุณแต่ถ้าในโหมดของคนที่ไม่เคยมีเหตุในการให้ความช่วยเหลือทางนั้นนะมันคือสภาวะจิตใจค่ะ ลุคภายนอกของเขาอาจจะดูเป็นคนที่เสถียรมากๆนะโปรไฟล์ดีมากๆเสถียรมากๆชีวิตดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ภายในเนี่ยด้วยความที่ก็เป็นคนที่เสถียรมากๆในสายตาคนอื่นน่ะแต่ ชีวิตจริงคือมันไม่มีใคร 100% ไง คุณคือคนที่สามารถมองเห็นความพร่องความขาดของเขาตรงนั้นแล้วเขาสามารถเป็นคนแบบ ไม่ perfect สำหรับคุณได้อะ สำหรับคนอื่นในสายตาคนอื่นเขาคือคนที่ต้อง perfect ใช่ปะแต่ในสายตาคุณเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้และคุณยอมรับและเข้าใจ การที่เขาไม่ perfect ตรงนั้นได้การที่เขาขาดการที่เขาไม่มี อะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นได้นั่นแหละเขาก็เลยอยู่ในสภาวะของการคิดถึงคุณนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหายทำไมเขาชอบเงียบหายคะ มีไพ่8ดาบ The Empress Knight ถือดาบ แล้วก็ไพ่คิงถือถ้วยนะคะหน้าไพ่นะ ถ้าเรารู้ว่าเขาไม่โสดก็คือเขาไม่โสดแค่นั้นแต่ถ้าในความสัมพันธ์นี้เราค่อนข้างมั่นใจว่าเขาโสดเนี่ยมันคือสภาวะของ การถูกเรียกแหละนะคะจะมีงานด่วนๆมีอะไรด่วนๆเข้ามาหาเขาเสมอแล้วคนคนนี้นะเป็นคนปฏิเสธคนไม่เป็น นะคะเป็นคนปฏิเสธคนไม่เป็นเหน็ดเหนื่อยท้อแต่เขายังอยู่ในไตรมาสที่ใครๆก็เรียกเขาว่า ranking ค่อนข้างดีนะคะ ภาพลักษณ์เขาคือคนที่เป็นมิตรช่วยเหลือ open นะคะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ก็เลยมีภาวะการห่างหายจากคุณไปรวมถึงการที่เขามีความรู้สึกว่าตัวคุณกับเขาในเวลานี้มันไม่เท่ากันเขามีความรู้สึกดีให้มอบให้แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นภาพจำระหว่างคุณกับเขามันคือสภาวะของความเกลี้ยกล่อมหรือมันมีภาพจำในความสัมพันธ์ที่แบบผิดพลาดไปแล้วอย่างที่บอกเนอะที่ขึ้น5ถ้วยอ่ะ มันก็จะเป็นเหมือนสภาวะที่แบบ ทำดีมากกว่านี้ก็เท่าเดิมอยู่ดีนึกออกไหม เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นบ้างไหมคะถ้าเขาพูดพูดว่าไง สิ9ไม้ 3ไม้ เจ็ด แล้วก็ไพ่1เหรียญนะฮะค่อนข้างมีความชัดเจนว่าในสถานะความสัมพันธ์นี้คุณและเขามีการจบการห่างการแยกกันไปแล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้สนอกสนใจเขาแล้วเลือกที่จะ ห่างไปแล้วไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตแล้วอะไรแบบนี้ มันสัมผัสได้ถึงความไม่ใส่ใจเหมือนเดิมอะค่ะ ถามว่าเล่าไหมก็ถ้ามีคนถามเขาจะพูดนะว่าคุณมีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมาถึงจุดที่มันจบไปแล้ว มันพยายามกันมาสุดแล้วอะไรประมาณนี้นะคะแล้วมันก็ไปต่อได้ยากอะไรประมาณนี้ นะอ่ะ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณค่ะ มีไพ่เดอะมูนนะคะ 8เหรียญ9ดาบ แล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วย ในใจอยากง้ออ่ะอยากคุยด้วยนะแต่ไม่รู้ทำได้ไหม <laughs> ไม่รู้ว่าทำได้ไหมนะคะเพราะจากสถานการณ์ที่เป็นมาเนี่ย อาการมันไม่ดีไง อาจจะจบกันไม่สวยหรือมันเป็นภาพจำที่แบบตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันค่อนข้างสะท้อนให้เห็นว่า ถึงแม้มันจะเรียกว่าไงมันไม่ดีไม่ดีไม่ดีมาแล้วก็สถานการณ์มันก็ยังไม่เคยมาถึงจุดพีคอะ แต่พอมันได้มาถึงจุดพีคแล้วจบแล้วแยกกันไปมันเหมือนสะท้อนให้เห็นว่าที่ผ่านมาทั้งหมดอะ นั่นแหละมันเป็นตัวที่คุณเลือกที่จะตัดสินใจแล้วก็ตัดสินใจแล้วว่าเนี่ยมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ ที่สามารถไปต่อกันได้ด้วยสถานะอื่นๆอะไรอย่างนี้ได้ด้วย นะคะนั่นคือสิ่งที่เขากลัวทั้งที่จริงๆเขายัง มีความรู้สึกว่ามีความปรารถนาดีอยากไปต่ออยู่แต่กลัวนะแต่กลัวนะคะ ถ้าขอโทษได้คงอยากขอโทษแหละนะสำหรับเด็กถือถ้วยนะเนี่ย ถ้าขอโทษได้คงอยากขอโทษแหละ นะคะ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้คะ ราศีกันลัคนากันคุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้คะขอไพ่หน่อยค่ะ คุณเป็นควีนถ้วยสำหรับเขาอะ ใบนี้ก็ออกยากเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับนี้ ควีนถือถ้วย ไนท์ถือไม้เท้า9ถ้วย และไพ่10ถ้วย คุณเป็นคนที่เขาอยากสร้างครอบครัวด้วยคุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติมากพอนะคะมีความอ่อนโยนมีความสุภาพมีความกระตือรือร้นเป็นคนที่ สามารถเรียกว่าคุณเติมเต็มความสุขให้ได้ด้วยตัวเองอะแล้วคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแบบนี้แหละมันเป็นพลังงานบวกที่เรียกว่าพอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันสามารถสร้างภาพนี้ได้ นึกออกไหม สร้างภาพครอบครัวที่สุขสันต์ได้ แต่ในเคสที่ถ้าเขาเป็นคนที่มีคนของตัวเองอยู่แล้วนะ คุณคือคนที่ทำให้เขาแบบอยากที่จะเจ้าชู้แล้วเขาเข้ามาหาทั้งที่รู้ว่ามันผิดอ่ะ แต่เราก็ไม่ควรได้แบบนั้นถูกไหม เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในรูปแบบไหนทิศทางไหนคะ Playday Judgment นะคะ 7ถ้วย Queen ถือไม้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าอยู่ในโหมด Third Party นะ คนนี้ไม่จริงจังนะ อันนี้บอกเลยจากไพ่ที่ขึ้นมา แต่ที่อยู่ในโหมดของคนที่โสดกับโสดเนี่ย ในวันที่คุณใส่ความพยายามกับความสัมพันธ์ ในวันที่ ความสัมพันธ์มัน ยังเป็นไปได้ อย่างน้อยๆกลับมาพูดมาคุยมาสื่อสารกันในฐานะเพื่อน ในฐานะคนรู้จักกันก็ยังดี เรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันแล้วไป อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เนาะ อยากให้สิ่งที่เขาเรียกไง สิ่งที่มันได้แต่คิด ได้แต่ฝัน ได้แต่นึกอยู่ภายในใจเป็นสิ่งที่ judgment อะ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะ แล้วก็สามารถกลับมา take action บางอย่าง พูดคุยสื่อสารกันได้ในความสัมพันธ์เหมือนปกติ เหมือนแบบ โตๆกันแล้ว อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ค่ะ ขอไพ่หน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นะคะ มีไพ่5ดาบ Strength ทิฐิมานะสูงมากค่ะ ได้แต่คิดถึงนะ พี่พูดเลย ได้แต่คิดถึง แต่พี่ว่าราศีกันคุณจะแบบไม่ได้ให้โอกาสเขาอะ เข้มแข็งอดทนกัดฟัน นะคะ แล้วก็มองความสัมพันธ์นี้ว่าแบบเพ้อๆแหละ ไม่ได้สนอกสนใจ นะ มีภาวะอยู่ห่างแล้วก็หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าด้วยนะ ไม่อยากคุย ไม่อยากเจอ ไม่เอาอะไรทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยวดูซิ เขาอยากบอกอะไรกับคุณราศีกันลัคนากัน เข้มแข็งมากเลยนะเนี่ย ควีนถือดาบค่ะ ไพ่9ดาบนะคะ แล้วก็ The Sun Judgment เขาอยากจะบอกว่าคุณเป็นคนเดียวเลยนะที่เขาแบบรับมือไม่อยู่ เขาเคยเจอคนลักษณะแบบคุณมาแล้วอะแต่เขาไม่คิดว่า คุณจะเป็นประเภทที่เขาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดีอะไรเงี้ย อย่างหนึ่งที่เขาบอกได้คือเขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าจะสามารถเป็นคนที่เกี่ยวโยง เชื่อมโยงกับเขาในมิติใดมิติหนึ่งได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เป็นคู่ประเภทใดประเภทหนึ่งได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ว่า เขาพูดไม่ถูกเหมือนกัน การมีคุณไว้มันก็ทุกข์ แต่การไม่มีคุณมันก็ทุกข์เหมือนกันอะ ประมาณนี้อะค่ะ อ่ะ ไปกันค่ะ ไพ่แนะนำนะคะสำหรับ efficiency นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะ efficiency นะคะก็คือประสิทธิภาพเนาะ บางจังหวะของชีวิตก็ต้องการความจริงจังและความมุ่งมั่นค่ะ เพื่อผลักดันให้เราไปสู่เป้าหมาย นั่นเป็นสัญญาณบ่งบอกให้ตั้งสติและเตรียมความพร้อมทั้งกายใจ จงใช้พลังที่เก็บสะสมไว้เปล่งประกายความสามารถให้ปรากฏแก่โลกนะคะ นั่นแปลว่าตัวคุณเองเนี่ย มีความรู้สึกว่าแทนที่จะเอาพลังงานนี้ไปสูญเสียกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นประเด็นปัญหาคุณเลือกที่จะ เอาไปทุ่มเทให้กับตัวเอง เหมือนอย่างที่ไพ่บอกอะ แบบมีความรู้สึกคุณไม่เอาอะไรเลยอะถ้ามันจะ toxic ถ้ามันจะนู่นนี่นั่นคุณไม่เอาเลย ประมาณนี้ค่ะ เอาใจช่วยชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักในเดือนกันยายนนี้ของคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ subscribe like comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ